สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Crazy ช่องที่พาคุณไปสำรวจโลกของรถยนต์ทุกรุ่น ทุกสไตล์ทั้งใหม่และมือสองพร้อมทั้งรีวิวแบบเจาะลึกในเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความคุ้มค่าการใช้งานอย่างแท้จริง และในวันนี้เรามาอยู่กับ Mitsubishi Mirage 2025 รถยนต์ Eco Car รุ่นยอดนิยมที่กลับมาอัปเกรดใหม่อีกครั้ง พร้อมดีไซน์ล้ำยุคฟีเจอร์ทันสมัยมากยิ่งขึ้น และแน่นอนประหยัดน้ำมันอย่างที่ทุกคนคาดหวัง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Mitsubishi Mirage 2025 ยังคงสไตล์รถยนต์ขนาดเล็กที่คล่องตัว เหมาะกับการขับขี่ในเมืองเช่นเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือความสปอร์ตที่เพิ่มขึ้น ด้วยกระจังหน้าใหม่แบบ Dynamic Shield ที่ดูเฉียบคมมากขึ้นไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เรียวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและปลอดภัยมากขึ้นในทุกการขับขี่ ล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วถูกออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น และมีสีตัวถังให้เลือกถึง 8 สีรวมถึงสีใหม่อย่าง Aqua Blue ที่ดูสดใสและโดดเด่นสุดๆ ภายในห้องโดยสารของ Mirage 2025 ถูกปรับปรุงวัสดุให้รู้สึกพรีเมียมมากขึ้น เบาะนั่งใช้วัสดุผ้าผสมหนังสังเคราะห์ที่ให้สัมผัสนุ่มนวล พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันที่ใช้งานง่าย หน้าจอสัมผัสกลางขนาด 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบบลูทูธและ USB ครบถ้วนลำโพง 4 ตัวให้เสียงคมชัดเกินตัวเหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการความสะดวกสบายในการเชื่อมต่อกับเทคโนโลยี ในเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัย Mirage 2025 ยังใส่มาครบตามมาตรฐานเช่นระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพ ASC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA และถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งนอกจากนี้ยังมีระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยครบทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับรถในกลุ่ม Eco Car ในด้านสมรรถนะ Mitsubishi Mirage 2025 ยังใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร 3 สูบ MIVEC ให้กำลังสูงสุด 78 แรงม้าแรงบิด 100 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การตอบสนองนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม ซึ่ง Mitsubishi เคลมว่าสามารถประหยัดได้สูงสุดถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเป็นจุดเด่นหลักของรุ่นนี้ในการใช้งานในเมือง และยังมีรัศมีวงเลี้ยวเพียง 4.6 เมตร ทำให้ขับในซอยแคบๆ หรือจอดในพื้นที่จำกัดได้ง่ายมาก สำหรับการใช้งานจริง Mirage 2025 ยังถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการรถขนาดเล็กแต่มีพื้นที่ภายในพอเพียง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ยังสามารถพับเบาะหลังแบบ 60 ต่อ 40 ได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย โดยเฉพาะคนที่ขับคนเดียวหรือมีผู้โดยสารไม่มากนัก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ลงตัวในด้านความประหยัด ความคล่องตัวและความคุ้มค่าในระดับราคาประมาณ 500,000 บาทกลางๆ สรุปแล้ว Mitsubishi Mirage 2025 ยังคงเป็นรถยนต์ที่เหมาะกับคนเมือง คนทำงานนักศึกษาหรือครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการความคุ้มค่า ประหยัดน้ำมันและดูแลรักษาง่ายแม้ไม่มีความเปลี่ยนแปลงใหญ่โตในด้านเครื่องยนต์ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมคือดีไซน์ใหม่ ความรู้สึกที่พรีเมียมมากขึ้นและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานยุคใหม่ได้ดี ใครที่กำลังมองหารถเล็กขับง่ายประหยัดและมีฟีเจอร์พื้นฐานครบ Mirage 2025 ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในปีนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Crazy ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆจากทุกค่ายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ